Porjai family ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอใจ Family วันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นเกม Iden นะคะ ซึ่งเกม Iden นะคะ เป็นเกมที่พอใจนะคะ ชื่นชอบมากและพอใจก็เล่นบ่อยมากๆเลยนะคะ เกม Iden เนี่ยเป็นเกมที่พอใจนะคะ ลงทุนแบบเยอะมากๆเนาะไม่เคยแบบว่าพยายามเก็บสะสมแต้มเยอะขนาดนี้แล้วเอาไปซื้อ skin อะไรพวกนี้นะคะพอใจไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อนเลยเนาะเกมนี้นะคะ เป็นเกมที่พอใจชื่นชอบมากแล้วก็ถูกชะตากับมันนั่นเองเนาะ นั้นวันนี้นะคะพอใจจะมาเล่นเป็นเซอร์กับ ผู้ล่าหนึ่งวันนะคะ เล่นเป็นเซอร์กับฮันนะ คนละหนึ่งรอบนะคะ ก็คือ2รอบนั่นเองงั้นเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยนะคะ นี่นะคะเกม Identity V นะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้จักเนี่ย เดี๋ยวเราจะขึ้นโลโก้ให้นะคะ ตอนนี้นะคะเขาก็เปลี่ยนแล้วเพราะว่า มันเป็นช่วงฮาโลวีนนะคะ แต่ช่วงนี้ เลยฮาโลวีนไปแล้วเนาะแต่เขายังไม่เปลี่ยนเทศกาลนะ แต่ว่ากิจกรรมนะคะ ใครที่เล่นไอเดนนะคะ ในช่วงฮาโลวีนนะคะฮาโลวีนจะมีกิจกรรมให้ทำนะคะแล้วสามารถซื้อ skin เต็มได้หมดเลยนะ โดยราคาที่ถูกมากๆเลยนะคะงั้นเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลย ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จักเกมนี้นะคะ เดี๋ยวให้ป๊าป๊า เอาโลโก้ไว้ตรงนี้นะ โอเคเราเข้าเกมกันเลย นี่นะคะ พอใจก็จะเป็น เซอร์ก่อนนะคะ ซึ่งเป็นเซอร์คือ พอใจเนี่ยถนัดเล่นเซอร์ มากกว่าฮันนะ เพราะว่า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแมรี่แล้วหรือว่าโจเซฟเนี่ยพอใจคือ พูดได้เลยว่า คาเรียบนะคะ อู้มีคนเป็นจิตรกรเต็มเลยเนาะวันนี้แปลกๆทำไมมีคนเล่นจิตรกรเต็มเลย เราจะเล่นเป็นบุรุษไปรษณีย์นะคะ เรามี skin ม่วงกับ skin ปกตินะ skill แล้วก็ skin นี่เป็น นาฏมรณะนะคะเป็น skin มีหู มีนี่นะผู้หญิงอะผู้หญิงคนเดียวอะคนนั้นอะคือคล้ายๆว่าเป็นผู้ช่วยคนที่สร้าง เกมไอเดนขึ้นมานะ คล้ายๆบอกนะคะ คนที่เล่นไอเดนก็จะเจอบ่อยๆเนาะ โอเค เราเข้ากันเลยนะคะ หู โรงงานผลิตอาวุธแล้วนะคะ เราโดนฆ่าคนแรกปะเนี่ย โอ้ย เสี่ยงต่อการโดนฆ่าคนแรกมากๆเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ อุ๊ย โอ้โห เปิดมาหัวใจก็เต้นเลยนะคะทุกคน ทำไงดี หัวใจฉันเต้น เอ้า อุ๊ย ฮันหนีทุกคน ฮันหนี เราวิ่งไกลเกินไปเหรอ ก็ไม่ได้เกินไปนะ เพราะว่าเมื่อกี้หัวใจเต้นแรงมาก ฮะ ก็คงแบบ อุ๊ย หัวใจคัน ฉันมาแล้วค่ะทุกคน เราต้องจุกนะคะ นี่แน่ อยากมาลองดีกัน ช่วยไม่ได้ เขาจะไม่จุกแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ หัวใจดิฉันยังเต้นอยู่นะคะ เราก็จะจุกต่อไปเรื่อยๆนะ จนกว่าหัวใจเราจะหยุดเต้นนะ ตามจริงอยากจุกนะ แต่คือในสถานการณ์แบบนี้ มันจะจุกก็ เรายังไม่รู้เลยนะว่าใครเป็นผู้ล่า แมรี่เป็นนะคะ นั่นไง อยู่ใกล้สักด้วย เก่งนะเนี่ย มีแมรี่ คนเราจะจุกกันนะคะ เราไม่โดน ตามมาสิทำไมไม่ตามอ่ะ มาดิมาสิจ้า ไม่กลัวหรอกนะ ก็บอกไว้ก่อนว่าไม่กลัวหรอก จูจนเวียนหัว ไม่รู้ส่งไปให้ใครดี เอ้ย ยังไม่ส่ง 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 ยังไม่ส่งหมานะ คือตอนแรกอะเปิดเกมมา เราอะ ก็จะโดนฆ่าอยู่แล้ว แต่ดีนะ แถวแถวนั้นอะมันมีที่จุก เราก็เลยจุกได้ อย่าบอกนะว่า จะลากแมรี่มา อ๋อไม่ใช่ น่าลากมานะ เราจะไม่เดินไปฝั่งนั้นเด็ดขาดนะคะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไอ้หมุนให้หมุนตึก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 อาจจะเป็นหัวหน่อยนะ นั่นแหละเราจะไม่เดินฝั่งนั้นนะเพราะว่าฝั่งนั้นอาจจะมีแมรี่อยู่นะหรือว่าฝั่งนู้นอาจจะมีแมรี่อยู่ก็ได้ อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ ที่รู้ว่าเราจะไม่ไปฝั่งนู้น น่ากลัวฝั่งนู้น อุ๊ยประตูเปิดแล้วค่ะเราไปทางไหนกันดีคะ เราไปทางนู้นกันเถอะค่ะ จะไปประตู คนนี้มันวิ่งนำทุกคน ฉันจะเปิดประตูจะเปิดประตู เฮ้ยโดนเฮ้ยมันไปไหนอะเอา หัวใจค่อยเต้น วัดดิ วิตาทิพย์ตาทิพย์ ตาทิพย์สุดยอด ฉันจะไป เดี๋ยวนะ จะลากไปทำไมอ่ะ วิ่งดิครับรออีหยัง วิ่งดิครับรออีหยัง รออีไรเฮ้ยรออะไรของเธอวิ่งดิครับ สังเกตการนะ คนนี้คือใครอ่ะ นักบินกองทัพนักบินกองทัพมีนี้ด้วยหรือ ฮะ เป็นหมอเหรออ๋อไม่ใช่ ไปเอามาจากในตู้ ในกล่อง ตายแล้วยืนทำอะไรอยู่ ยังจะมีหน้ามัน เธอตายแล้ว เฮ้ยมีคนช่วยแล้วเธอไม่วิ่งเข้าอะ ตู้มันก็เปิดอยู่เนี่ยฮะมันไม่วิ่งเข้า โอเค เราไปเล่นฮันกันต่อเลยนะคะ ไปต่อเลยนะเราต้องเปิดนี้ก่อน เราไป เปิดนี้กันก่อนไหม นี่ตอนนี้นะคะเราถึง ฮะ เราไป300เมื่อไหร่ ที่จริงเรามีประมาณ ตอนนี้นะที่จริงเรามีประมาณ 10,000 นะ เกือบ ถึง 10,000 ได้แหละแต่คือเราไปซื้อสกินเยอะเกินนะ ก็เลยหายอู้ my god ครั้งแรกที่จับจะได้รางวัล อยากได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันต้องการสิ่งนี้ มันไม่เห็นเลยอะทุกคน เรามาดูกันก่อนเนาะ คือ ในช่วงนี้นะ เขาน่าจะมีกิจกรรมให้ทำอยู่ มันจะมีให้เลือก นี่ เลือกไอเทมว่าคุณอยากได้อะไร อย่างเงี้ยก็กดไปที่ไอเทมมันก็จะขึ้น แต่ละอย่างถ้าเกิดว่าเราสุ่มเราอาจจะได้อันนี้ก็ได้ หรืออาจจะได้อะไรก็ได้ แต่ช่วงนี้ พอใจเล่นเล่นนานก็เลยได้นะ ก็เลยเอาแต่นักบวชหญิงอย่างเดียว เพราะว่าพอใจชอบนักบวชหญิง เนี่ยมันไม่มีสีเหลืองเลยทุก ไม่รู้สึกว่าไม่มีสีเหลืองเลยเนี่ย เห็นไหมมันไม่มีเลย บนเมื่อไหร่มันจะมี เกติสุดท้ายแล้วนะ ยังจะไม่มีอีกเหรอ เออ ไม่มี โอเค ไม่เลยค่ะ เราไปสุ่มนี้กันเลย เปิดหนึ่งเนาะ อันนี้ได้แล้วอ่ะ อะไร รู้สึกว่าความไม่แฟร์ไม่มีเลย ไปซื้อของกัน เราไปซื้อของกันทุกคน ตัวละคร มีอะไรบ้างที่ใช้ อยากซื้อ skin เครื่องแต่งกาย นะคะ โอ้ แพงเวอร์ ตัวที่เราอยากได้ขึ้นหลักหมื่นทั้งนั้นเลย ทุกคนเราจะซื้อตัวไหนดีนี้ ขอดูก่อน โอ้บาร์เทนเดอร์น่าซื้อ ทำไมตัวที่เราอยากได้มันต้องแพงด้วย เราดูแต่ผู้รอดดีกว่า หมอสวย เราจะซื้อไหนดี นี่ พอใจอยากได้ผู้นำทาง นักบทหญิง อุ้ยอีก100เดียวเองทุกคน เฮ้ยเราก็จะได้ตัวนี้แล้ว แล้วเราก็จะซื้อตัวนี้แล้วเราก็ ถ้าเราซื้อ เพชรเราก็หมดเลยนะ เราจะฟุ่มเฟือยเงินเราเกินไป จบแล้วนะคะ นี่นะคะเราก็ เล่นเกม Iden เพียงแค่นี้เนาะที่เราไม่เล่นทันนะคะ เพราะว่าเราไปเสียเวลากับการดูของก็ไปสุ่มนู่นสุ่มนี่เนาะการเล่น Iden ของพอใจนะคะ เป็นไงกันบ้างก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลย ก็อาจจะแย่บ้างสำหรับคนที่เล่นบ่อยๆ คนที่เซียนแล้ว สำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นก็ลองไปเล่นกันดูสนุกมากๆเลยค่ะ ตอนแรกพอใจก็ไม่ได้กะจะเล่น เพราะว่าพอใจเนี่ยไม่ชอบเล่นเกมพวกเกี่ยวกับเอาตัวรอดแบบหนีผู้ล่าผู้ล่งอะไรพอใจไม่ชอบเลยนะ คือบอกคำเดียวว่าไม่ชอบเลย แต่คือพอใจได้ลองแล้วมันสนุกมากๆเลยนะคะ ต้อง มีลองประสบการณ์หลาย ๆ อย่างนะสำหรับวันนี้นะคะ จีจีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย